นี่ก็คือนะครับดอกอ้อนั่นเองนะครับเพื่อนๆ
Wow.
ทำไมต้องใช้ดอกอ้อนะครับเพราะว่าดอกอ้อเนี่ยมันนิ่มนะครับเพื่อนๆเนี่ยผมจับเนี่ยนิ่มมากนะครับเพื่อนๆนิ่มมากเลยนะครับ นิ่มมากถ้าเป็นดอกหญ้าที่เราใช้กวาดบ้านนะครับอันนั้นมันจะแข็ง นะครับมันจะแข็งกระด้างนะครับอันนี้เป็นดอกอ้อนะครับมันจะนิ่ม นะครับทำให้เกสรมันไม่ช้ำนะครับเพื่อนๆเปอร์เซ็นต์ในการติดก็จะสูงขึ้นนะครับ ทีนี้เมื่อเราปัดแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะเหนียวนะครับมันจะเหนียวเพราะว่ามีน้ำหวาน ของเกสรมาติดนะครับเมื่อเราใช้คืนนี้เสร็จแล้วนะครับ เรากลับไปล้างน้ำ นะครับล้างน้ำ ล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็สะบัดสะบัดสะบัดนะครับแล้วก็ไปผึ่งตากลมไว้นะครับเพื่อนๆให้มันแห้งนะครับถ้าเราไม่เอาไปล้างน้ำเนี่ยมันจะเป็นกระจุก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 เหนียวนะครับเพราะฉะนั้นเราไปล้างน้ำก่อนนะครับแล้วก็ผึ่งให้แห้งคืนต่อมาแล้วก็มาปัดต่อได้นะครับคืนต่อมาก็ไปปัดต่อได้ ก็ใช้จนครบฤดูกาลนี้นะครับก็คือปัดดอกสุดท้ายเสร็จก็ เอาไปทิ้งได้เลยนะครับไม่ต้องเก็บไว้ปีหน้านะครับเพื่อนๆปีหน้าค่อยหาเอาใหม่นะครับ โอเคนะครับนี่คือสิ่งที่ผมใช้นะครับใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ